สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ หรือ MrJodoi นะครับ ก็พบกันเลยนะครับ ก็ วันนี้วันที่ 11 นะครับ มกราคม 2554 นะครับ อาจจะช้าไปนิดนึง อันนี้เป็นวิดีโอแรกของปีนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขออวยพรปีใหม่ทุกท่านที่รับชมคลิปของผมที่ติดตามกันมานะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในปีนี้ วันนี้สิ่งผมจะมาพูดให้ฟังที่น่าสนใจคือว่า วิธีการเอาชนะความกลัวนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ หลายคนจะกลัวนู่นกลัวนี่กลัวทุกอย่าง อย่างเช่นปีนี้เนี่ยหลายคนจะกลัวว่าโลกจะแตกไหมยังไงนะครับ หรือว่า เราจะทำอันนั้นสำเร็จไหม เอาวิธีง่ายๆนะครับที่เราจะชนะความกลัวนะครับ คือมีคนบอกว่าสักคนหนึ่งละกันผมอ่านหนังสือผมจำไม่ได้นะครับ การที่เราจะชนะความกลัวได้ เราต้องวิ่งเข้าหาความกลัวนะครับคล้ายๆเหมือนกับว่าหนามยอกเอาหนามบ่ง หรือว่า ใจดีสู้เสือประมาณนี้นะครับ คือเรากลัวอะไรก็วิ่งหามัน ยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างเช่นใจดีสู้เสือใช่ไหมครับ ถ้ามีคนอยู่3คนคนอยู่3คนนะ เข้าไปในป่านะครับ เข้าไปในป่านะครับ3คนนะครับ คนหนึ่งกลัวมากๆ กลัวเสือมากๆนะครับ แล้วบังเอิญว่าเสือมันมาพอดี นะครับ คนหนึ่งเฉยๆ คนหนึ่ง กล้ามาก อีกคนหนึ่งกลัวสุดๆ คิดว่าเสือมันจะกัดใครครับ <laughs> แน่นอนนะครับ คนที่กลัวเนี่ย เห็นเสือปุ๊บวิ่งนะครับ วิ่งหนีทันทีเพราะกลัวใช่ไหมครับ ก็แน่นอนเสือก็จะวิ่งตามคนที่วิ่งหนีถูกไหมครับ นี่เป็นตัวอย่างเพราะเรากลัวมันนะครับ แต่คนที่กล้าเนี่ยจ้องผมเคยดูคลิปหนึ่งนะ รู้สึกจะเป็นChannel Discovery นะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาจ้องกับเสือนะ เสือกลัวนะครับ จ้องเสือถมึงทึงเลยนะครับ ปรากฏว่าเสือกลัวผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็หนีไปเลยนะครับ นี่คือใจดีสู้เสือ เรากลัวอะไรก็ยิ่งต้องวิ่งหามันนะครับ อย่างเช่น เราต้องการทำงานอย่างหนึ่งที่เราไม่ถนัดมากๆแล้วเรากลัวนะครับ หรือว่าอันนี้สำหรับลูกศิษย์แล้วกัน ที่ต้องการจะสอบ cert นะครับ สอบใบ cert หรือว่าต้องการทำงานสักงานหนึ่งให้สำเร็จเนี่ย แต่ว่ากลัวว่าทำไม่สำเร็จ วิธีการก็คือว่าเราต้องวิ่งหามัน ก็คือต้องรู้จักมันให้เยอะที่สุดถูกไหมครับ ถ้าเราจะสอบ cert หรือว่าจะสอบเข้าไปสักอย่างหนึ่งเราต้องรู้ว่ามันคืออะไร วิ่งเข้าหามันให้เยอะที่สุด เก็บข้อมูลให้เยอะที่สุด เราก็จะไม่กลัวเพราะเรารู้จักมันแล้วถูกไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวปีนี้นะครับ ผมก็จะสร้างผลงานให้มากขึ้นกว่าเดิม ก็คอยติดตามกันนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนอย่าไปกลัวนะครับ ยิ่งกลัวยิ่งต้องฝึกฝนนะครับ ยิ่งต้องวิ่งหามันนะครับ สำเร็จแน่นอนนะครับ ยังคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ โจดอยทำได้ คุณก็ต้องทำได้ เยี่ยมมากครับ